โอ้ยหิวข้าวแล้ว ส่งลงก่อน
ฮะ
ไม่มีบ้านเป็นบ้านแบบทางนู้นนะ
แล้วแต่คุยกับโต้งเอาแล้วว่าจะเอาแบบไหน เราเลือกได้เราเลือกเลย ไม่มีใครอยู่
นอนแบบไหนอันนั้นอ่ะ
แบบไหนได้หมดแหละค่อยอ่ะ
ปิดปากปิดปาก ตาไม่ต้องวิ่ง
ทำอะไร ตัดจบคนเดียว จับจับหลังไหนเนาะ ไปไปหนีไป
โอ้ ม้วนตัว
ออกไปดิ ออกออกออกไป
โอ้โห
ไปเลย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 
อันนี้มันจะชัดกว่า ถ่ายผ่านบิวตี้เนี่ย
สีแดงตามเราเลย
แปะมันลึกไหม เอาไม้จิ้มดู เอาไม้จิ้ม เอาอันนี้จิ้มแล้วมันลึกไหม
ยายเดี๋ยว
มันลึกไหม
กูเร็วกูเร็ว กูเร็ว แดงมา
ถึงไหน ถึงไหน ถ่ายผ่านแอปอันนี้มันจะชัดกว่า
ตัว ตัวจะไหน ถือเชือก
โอเคไหม
ถือเชือกอยู่ เก่งอยู่มีเชือกอยู่
อย่าไปนั่นเดินลึกมันลึก
ไป ไป
จนมิดด้ามมันนี่เลยอ่ะ
เตอร์อย่าไปไกลมากนะลูกเด้อ เตอร์เอาแค่นี้พอนะเขาไม่ให้ออกไปไกลนะ โอเคเก่งมากลูก
นี่มานี่มาหาพี่
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เร็วเร็วเร็ว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
หันหน้าไปหาพี่ดิ
ไปไป ไปเร็วเร็ว
ตรงกว่านี้มันเอียง ขึ้นมาเอาขึ้นมาอีก
ลิ้นเลยอ่ะลิ้นเลยอ่ะ
แปะแปะเอาแค่นี้พอเด้อใกล้ๆพอ เป่าตุงจับดีๆนะลูกเด้อ เป่าตุงคือเป็นตาเสียวแท้
ไปข้างหน้าเลย เอาตรงนั้น
เตอร์
ถอยถอย